สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมุมมาเบเล่แน่นอนนะครับว่าการที่เราสามารถเอาชนะทีมใดทีมหนึ่งได้ นั่นหมายความว่าเราจะได้คะแนนโลกเพิ่มครับ มาเช็คกันเลยครับสำหรับล่าสุดของสาวไทยของเรา หลังจากที่สามารถเอาชนะโดมินิกันมาได้ สามต่อ หนึ่ง ทีมไทยของเราได้เพิ่มกี่คะแนน แล้วตอนนี้อยู่อันดับที่เท่าไหร่แล้ว ตอนนี้ทีมชาติไทยของเราหลังจากที่ชนะโดมินิกัน สามต่อ หนึ่ง ได้เพิ่มมาเกือบ สิบสาม แต้มครับ ก็คือบวก สิบสองจุดเจ็ด คะแนนเกือบ สิบสาม แต้มไปเลยทีเดียว ทำให้คะแนนรวมตอนนี้มีทั้งหมด สองร้อยสิบสองจุดหกศูนย์ คะแนน ขึ้นมาเป็นอันดับที่ สิบสาม ตามเดิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากก่อนหน้านี้ที่เราพ่ายเกาหลีใต้แล้วก็หล่นไปอันดับที่ สิบสี่ เราชนะโดมินิกันทำให้ได้เพิ่มมาเกือบ สิบสาม แต้ม ซึ่งตอนนี้ทำให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเรามีลุ้นขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบสอง ของโลกเลยครับ ห่างจากเยอรมันแค่ สิบเอ็ด แต้มแล้วครับ ตอนนี้ประมาณนั้นครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวอันดับโลกล่าสุดของสาวไทยของเราครับ ที่ต้องบอกเลยว่าสนามสองมาดีมากๆเลย เปิดตัวเปิดหัวได้อย่างสุดปัง เป๊ะปังจริงๆกับการคว้าชัยแบบนี้มาเอาใจช่วยให้สาวไทยของเราสามารถชนะให้ได้เยอะๆครับ เพื่ออันดับที่ สิบสอง ของทีมชาติไทยของเราเร็วๆนี้ ซึ่ง สาม นัดที่เหลือทีมชาติไทยของเราจะพบกับฝรั่งเศส จีน แล้วก็บราซิล ถือว่าน่าสนุกมากๆเลยครับ รอลุ้นนะครับสาวไทยขอให้ทำได้ครับ